สวัสดีครับผมบอยครับที่ปรึกษาการขายรถยนต์ฟอร์ดนะครับวันนี้นะครับบอยนำรถยนต์ฟอร์ด ตัวเอเวอเรสต์นะครับรุ่นสปอร์ตแบบมีแพ็กเกจนะครับราคาอยู่ที่ 1,580,000 บาทนะครับมารีวิวเพื่อนๆได้ชมกันนะครับคันนี้ต้องบอกว่ามีการใส่ชุดแต่งเพิ่มเติมด้วยเป็นชุดแต่งของ Y นะต้องบอกว่าเป็นชุดแต่งใหม่ล่าสุดนะบอยก็นำมาเพื่อนๆได้ดูกันนะครับก็เดี๋ยวไปดูว่าคันนี้นะครับแต่งแล้วจะหล่อขนาดไหนนะครับเชิญรับชมครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นส่วนในส่วนของด้านหน้านะครับชุดแต่ง Y ใหม่นะครับก็จะมีตัวของ กระจังหน้านะครับกระจังหน้าจะเป็นสีดำเงาตัดด้วยสีดำด้านนะครับตรงกลางก็จะมีตะแกรงนะครับกันพวกหินพวกแมลงนะครับแล้วก็ด้านล่างเนี่ยก็จะเว้น ทำที่ใส่กล้องไว้ให้ด้วยนะครับ ชุดครอบด้านหน้านะครับก็จะทำสีเทาสีเดียวตัวรถนะพร้อมกับตัดสีบรอนซ์เงินแบบนี้เลยนะครับชายด้านล่างนะก็ จะทำให้รถดูมิติสวยงามขึ้นนะครับแล้วก็จะมีสัญลักษณ์คำว่า Y อยู่ด้านชายด้านล่างนะครับนี่อันนี้เป็นตัวรถตัวรถเนี่ยต้องบอกว่า จะมีออปชันนะครับอะไรบ้างนะตัวรถ รุ่นสปอร์ตแบบมีแพ็กเกจนะครับจะได้กล้อง360องศา ไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติพร้อมเปิดไฟสูงอัจฉริยะระบบป้องกันการชนด้านหน้านะครับพร้อมตรวจจับคนเดินถนนนะครับ มี Adaptive Cruise Control แบบรักษาระยะห่างตั้งได้4ระดับนะครับพวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าด้วยนะครับแล้วก็ ด้านข้างนะครับด้านข้างรถจะทำคิ้วล้อตรงนี้ต้องบอกว่าถ้าลูกค้าใส่ล้อใหญ่นะครับ จะหล่อขึ้นมากๆเลยแต่คันนี้ต้องบอกว่าเราอะแต่งแล้วก็นำออปชันของรถมาให้ดูว่าถ้าแต่งแล้วจะประมาณไหนแต่ว่าล้อเรายังไม่ได้เปลี่ยนให้ชมนะครับตัวล้อเนี่ยต้องบอกว่า ตัวคิ้วตัวคิ้วล้อนะครับก็จะมีขนาดที่ กว้างขึ้นนะครับสังเกตนะอันนี้คือจากตัวรถนะครับนี่ห่างประมาณนี้ ครับกว้างขึ้นน่าจะประมาณ2นิ้วนะครับประมาณ2นิ้วนะ นี่กว้างขึ้นมานะครับล้อมก็จะดูหุบๆไปนิดนึงแต่ว่าถ้าเราค้าเปลี่ยนยางที่มันหน้ากว้างขึ้นเนี่ยก็จะหล่อนะครับอันนี้ยางเดิมต้องบอกว่าซีรีส์ยางอยู่ที่ 255/55 R20 นะครับแม็กจะเป็นสีดำนะครับแล้วก็ตัวรถรุ่น นี้นะครับชุดแต่งตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าจะมีกาบข้างบันไดนะครับเขียนว่า Y เนี่ย มาแบบนี้เลยนะครับ มีบันไดข้างสีดำมาให้นะครับ แล้วก็ อันนี้คือส่วนของด้านหลังนะครับ และตัว ด้านหลังของชุดแต่ง Y เนี่ยจะมีคาดฝากระโปรงท้ายนะครับนี่ แบบนี้นะครับแล้วก็จะมีปั๊มลงไปคำว่า Y นะครับก็จะมีแถบ ปั๊ม Y นะแล้วก็นี่ชุดสเกิร์ตนะครับชุดสเกิร์ต ด้านท้ายนะ นี่สเกิร์ตด้านท้ายก็จะมีเขียนคำว่า Y แบบนี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวให้ดู มุมกว้างนิดนึงนะครับแบบนี้เลย ตัวรถ Everest Sport นะครับแบบมีแพ็กเกจเนี่ยต้องบอกว่า ลูกค้าจะได้ในส่วนของระบบ ช่วยเหลือต่างๆเนี่ยเหมือนตัวท็อปมาเลยนะครับอย่างที่บอกไปด้านหน้านะด้านข้างเนี่ยก็จะมีกล้องใช่ไหมฮะกล้องมีตัวเตือนรถมาในจุดบอดนะครับ แล้วก็ ตัวหน้าจอตรงกลาง นะครับขนาด12นิ้วนะครับแอร์แยกอุณหภูมิซ้ายขวานะครับ มีเชื่อมต่อ Ford Pass Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายได้นะครับที่ชาร์จ wireless นะครับเบรกมือไฟฟ้านะครับ ระบบ Auto Start Stop นะครับโหมดการขับขี่4โหมดนะสำหรับรุ่นนี้นะครับแล้วก็ Cruise Control นะครับที่บอกนะ รักษารถอยู่ในเลนนะบอกว่ามีให้ครบเลยก็ถ้าเพื่อนๆนะครับหรือลูกค้านะครับที่สนใจรุ่นนี้อยู่นะ ก็มีชุดแต่ง ชุดใหม่เข้ามาด้วยนะครับ ก็สามารถติดต่อทางช่องทางของบอลได้เลยนะครับก็ฝากกด subscribe นะครับแล้วก็ฝากเพื่อนๆนะครับกด ติดตามหรือตัว subscribe ใช่ไหมแล้วก็ฝากแชร์ให้เพื่อนๆที่สนใจรถ Ford อยู่ด้วยนะวันนี้นะครับบอย ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ